ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งเราพูดคุยกันไปแล้วนะครับว่าในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ตามเนี่ยนะครับ ในการที่จะใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยจะต้องจัดทำเป็นข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับก็คือทำเป็น งบประมาณรายจ่ายประจำปี และก็เป็นแนวทางในการใช้จ่ายงบประมาณนะครับทีนี้ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกรณีที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะ จัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีออกใช้ได้ทันในปีงบประมาณใหม่ก็คือไม่สามารถที่จะประกาศใช้ได้ทันภายในวันที่1ตุลาคมเนี่ยนะครับ จะทำอย่างไรจึงจะใช้เงินงบประมาณได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ใน ข้อ6นะครับในข้อ6ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2563 เนี่ย มีแนวทางปฏิบัตินะครับกรณีที่งบประมาณรายจ่ายประจำปีออกใช้ไม่ทันปีงบประมาณใหม่เนี่ยนะครับโดยในข้อที่6นะครับเขากำหนดให้สามารถให้ใช้งบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณที่ล่วงแล้วเนี่ยไปพลางก่อน ก็คือให้นำงบประมาณรายจ่ายฉบับปีที่ผ่านมาเนี่ยนำมาใช้ไปพลางก่อนนะครับ โดยการเบิกจ่ายเงินเนี่ย นะครับอาศัยงบประมาณรายจ่ายปีที่ล่วงมานั้นเนี่ย ให้นำเอาเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม และที่ได้มีการโอนเพิ่มหรือโอนลด รวมเข้าไปด้วยนะครับ โดยให้ถือเป็นยอดเงินสูงสุดที่จะพึงถือจ่ายได้ นะครับและก็ให้กระทำการได้ เฉพาะรายการดังต่อไปนี้นะครับ เฉพาะรายจ่ายในงบกลางงบบุคลากร งบดำเนินการและงบเงินอุดหนุนนะครับที่จ่ายจากเงินอุดหนุนที่ได้รับจากรัฐบาลเช่นค่าอาหารกลางวันเป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างนะครับงบบุคลากรเนี่ยก็หมายถึงรายจ่ายที่กำหนดให้จ่ายเพื่อการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่นนะครับก็ได้แก่รายจ่ายที่เป็นลักษณะของเงินเดือนค่าจ้างประจำค่าจ้างชั่วคราวเป็นต้นนะครับส่วนงบดำเนินงานนะครับยกตัวอย่างเช่นรายจ่ายที่จ่ายในลักษณะของค่าตอบแทนค่าใช้สอยค่าวัสดุค่าสาธารณูปโภคนะครับส่วนเงินอุดหนุนเนี่ยนะครับก็คือเงินอุดหนุนที่ท้องถิ่นนะตั้งงบประมาณไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของอาหารกลางวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้างบประมาณรายจ่ายประจำปีไม่สามารถที่จะประกาศใช้ได้ทัน ในวันที่1ตุลาคมของปีงบประมาณถัดไปนะครับก็ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณที่ล่วงแล้วเนี่ยไปพลางก่อนได้นะครับ